คืออยู่คืออยู่คืออยู่น่า
เออ จังสีไข่แน่เนี่ย
อู้
อ้าว
น่า ลุ้นนำกันจนฮอดหลังสุดท้ายเด้อจ้ะพี่น้อง
น่าน
น่า อู้
อ้าวติ้ง้แน่ครับ
อู น่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 จ้า มื้อนี้พาพี่น้องล่องหวยล่องหองจ้า
หลังจากเมื่อวานบ่มีคลิปเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
บ่ได้ไปใส่ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าแล้วครับใส่ตุ่มปลาเนาะ
แม่นจ้ะไปจ้าพี่น้องหมุนน้ำพ่อปามีแม่ปามีเบิ่งจ้ามื้อนี้สิโชคสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ตุ่มเฮาก็19หลังคือเก่าจ้ะพี่น้องให้พ่อปามีเป็นผู้ใส่จ้า ไม้นี่ก็เคยมาแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับแต่ว่าใส่10หลังครับ
แม่นจ้ะตอนนั้น
รอบก่อน
ตอนรอบก่อนมานี่ใส่10หลังจ้ะ มื้อนี้เอามาเบิดมี19หลังจ้ะ
ไปยามเนาะวันนี้เนาะ
จ้า ได้เวลาจ้ะพี่น้อง ใส่ลงมายามขึ้นเมื่อเนาะ
ครับผมช่วงแรกๆนี่ก็สิใส่เวลาบ่เฮิงปานใดดอกครับ เพราะว่าเราใส่เป็นหลังสุดท้ายแต่ยามเป็นหลังแรกเนาะ
จ้า
ทั้งหน้านะครับ จังได๋
คือตีน
ใส่ละติ
นี่เด้
<laughs>
<laughs> เป็นปลาซิวเขาจ้ะ หลังแรก แหกหมาน <laughs> เป็นห้อง19หลังจ้ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องใส่ปลาเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ปลาซิวเขา
4-5 ตัวครับ
นะลุ้นกันต่อจ้า
เตรียมใหม่ครับพี่น้อง
หลังที่สองจ้า
โอ้ยตาแล้วแรงบ่เนาะ <laughs> หลังแรกบ่ถือปานใดครับพี่น้อง
กำลังมาตอมไอ้
เวลาบ่หึงบ่เนาะ
คืออยู่ นั่น
อ้าว มีแน่อยู่ครับปลาซิวเขาเนาะ
จ้า ใส่สวยใส่สวย
แต่ได้มุกบ่เนาะ <laughs> แต่ว่าตัวงามอยู่เลยครับพี่น้อง
<laughs> แม่นจ้ะนะ
ปลาซิวเขาเลย
เอาลุ้นนำกันเรื่อยๆจ้า หลังที่สามจ้ะ
ใส่กลางหวังเลยครับเลิกแน่ อ้าวปลากังครับพี่น้อง
ใส่สวย หลังที่สามมีไอ้กังเพาะ กลางเว้นกับเขากลางคืนกับเขาได้เพิ่นนี่
ทำกระปูนะเนาะ
<laughs> หัดเถือกมองเพิ่นมี
โอ้สามหลังเลยว่าท่านพ่อปนอยู่ครับ
ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ ไอ้กังตัวหนึ่ง
หลังที่เท่าไดหลังที่สี่บ่ หลังที่หาครับ
เห็นรอยแน่อยู่
อ๋อเห็นรอยเนี่ยแม่ปณีว่าครับ
เห็นรอยในตุ่มอยู่ เห็นปะ
นี่ครับ
น้ำจะใสเนาะ
ครับผม
อ้าว
ถือแน่ครับ
เป็นจะได้เนาะติ๊กแดงมื้อนี้ <laughs> รอบก่อนนั้นใส่10ลังเนาะ
ครับผม อีกหลังครับ
อีกจ้ะ เออแปดขาทำงานได้
มีอยู่บ่
นี่
โอ้มีอยู่เนาะ
นั่น
ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งจ้ะ แปดขาเขาบ่ปลาบ่เขา
มีคันมีเขาแน่อยู่ดอก
แปดขาหนึ่งตัว
ฮัลโหล หกหลังแล้วครับ
เป็นจังได๋น้อ โอ้ทำเบิด
ห้ำเบิดมีหยังเนี่ยห้ำเบิด
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้กระปูครับ ป้าก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
แลนหลายๆอยู่ครับพี่น้อง
แม่นทำได้อยู่ คืออยู่คืออยู่คืออยู่น่า
เออ จังสีไข่แน่เนี่ย้
โอ
เขาทาอยู่ครับ
เขาทาอ้าย มีหอยปลาดุก ปลาดุกไอ้กั้งกระปูปลาซิวครบเซต กระโปมแหกหมานกันจ้ะพี่น้องบ่ได้เห็นโตหึงเลยเนาะ
ครับผม
ทำเบิดจ้ะพี่น้องแล้วนี่เอา ฮะ
โอ้อยู่ทางนอก
ขาดบ่ โอ้ไวจัง กำลังสิเขาบ่จักเนาะ
อยู่ทางลุมนะ
อ๋อ เอาลัง สืบหัวใจเลยจ้ะ
กำลังคือควรกว่าหมูเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องวางทางหน้านี่ครับหลังหนึ่ง
ไปเจาะระหว่างนี้เนาะ
ครับผมเป้าไม้ก็คือปูแหละครับเพิ่นสิอยู่น้ำศอกหินครับพี่น้อง ปูนอยู่หัววังหุ่นเนาะ มีหยังแน่มีหยังแน่
นี่
ใส่แล้วกระปูโอมีอยู่
นี่เด้ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มจะลังนี่หนึ่งแต้ม ปากจอบลังนี่ เทบ่ได้ เอาไปกันต่อจ้ะพี่น้อง
ว่างตื่นๆครับพี่น้องบ้าน บ่เห็นหยังลอยครับ หักใส่
กันเบิ่ง
เพื่อเพิ่นมีปูครับอยู่น้ำศอกหินจังซั่นลองเบิ่งครับพี่น้อง
ห้ามเบิดเด้
เบิดบ่
เออ น่า
อ้าวบัดใส่บ่เห็นเด้ครับนี่
เอา
ทั้งปูทั้งป่าเนาะ
บัดใส่บ่เห็นหยังอายเบิ่งนี่
ปูตัวหนึ่งครับ
โตนอยู่เนาะโตนอยู่เนาะ
ครับผม ไข่เกือบว่าไข่แน่กว่าหมู่แล้วครับ
<laughs> ซูซีซูซีกับหลังที่เฮาอยู่โปนเนาะ
แม่นครับ สุ่มสื่นขึ้นมาน้อยหนึ่งครับพี่น้อง
<laughs> น่า
หาหกหลังอยู่ผุนที่นอ
แม่นจ้ะ
ใจแป๋วเบิดครับ
โอ้ยใจแป้วเลยว่าย
ใจแป๋วแล้ว
นะ พี่น้องเพิ่นก็มาอีกแล้วได้
ครับผม ทางหน้าพุ่นแล้วครับ ใส่ปูละ เห็นแล้วบ่ตุ่ม
นั่น ไปเลยไปเลย
อ้าวกอดโครงไก่แซวครับพี่น้อง ขาดว่า3นี่ครับ
มีใหม่ต่อยอยู่บ้าน
มอมีนะ
เอาใหม่ต่อยก็ ที่แน่ๆเห็นแล้วสามอ้าย เท่าใด
2 3 4 ครับ
สองสามสี่อ้าว เดี๋ยว
โตนแน่ครับ
อยู่ใครแน่อยู่ ลุ้นนำกันจนหอนหลังสุดท้ายด้วยใจพี่น้อง หลังๆขึ้นมานี่คือจังไข่แน่เนาะ
ครับผม ใส่ได้เบิดอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ ไปทางไหน
ฝุ่นเนาะ ตุ่มครับ
เห็นไปอยู่ถึงอ่ะ เห็นแล้วละตัวนึง
ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ <laughs> ตัวใหญ่อยู่เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ ใส่เพิ่นนี่แหละเนาะ
ครับผม ใหญ่กว่าหมู่เลยมั้ง
<laughs>
อีกหลังหนึ่งครับ ข้อวังเลยเด้อพี่น้อง คือบ่ถ่วงเลย มันมีหยังเลยบ่
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่ ใส่ใหม่แล้วเนาะ แม่ป้าหมีเห็นอยู่ไสวะ บ่ทันเห็นอยู่เลย
เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเพิ่นว่าครับ
โอ้ย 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 ว่าเห็นตัวหนึ่งแล้วล่ะ
อุ้ย ปลาก็ถือครับ แนมบ่เห็นเนาะ
มืดติละอ้ายแล้วแนมบ่เห็น น้ำมืดหลังนี่ อ่ะ ทาอยู่ น้ำมืด น้ำมืด มีปลานำหลังนี่นะ หลังจ้ะ ตัวนี้ก็มืดคือกัน
มืดตึบเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำดำปื้อๆ ครับพี่น้อง อ้าว เอียนกับปลาซิวเนาะ
เขากังเว็นเลย
โตนอยู่ครับ
โอ้ย
นักน้ำเอียนละ
<laughs> คือสิทุ่งแยงหน่อยเนาะ
ได้คือกัน
ก็ต้องเก็บปลาใส่กระติกจ้ะพี่น้อง เจาะ
มีหยังเจาะๆ
ตัวนึงนั่น
ปลาปูเนาะ ตัวหนึ่ง มีปลาเสริมบ่
มีอยู่ มีอยู่ บ่ทันมีเกี่ยวหน่อยเนาะ
ครับผม หลังละเล็กละน้อยก็มีครับ หลังโตนก็มีเนาะ
จ้ะ หลังโตนก็มี หลังละเล็กละน้อยก็มี
มีบ่ ได้ใส่บ่วังหน่อย
มีปลา มีปลาหลังนี่
ปลาบ่
แม่นจ้ะ น้ำบ่ไหลเด้นี่
แนมเห็นสิบ่มีแน่บ่
<laughs> น่า
น่านกระปูตัวหนึ่งครับ
สวยอยู่เนาะ
ครับผม
ขอท่าอยู่จ้ะพี่น้องขอท่าอยู่ผ่าน ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ได้อ้าวอยู่จ้ะ
อย่าให้หางเพิ่นลงไปเด้อ เกาะขึ้นมาเลยเด้
เฮ้ย หางมันได้ลงได้ไอ้ เฮ้ย
ว่างข้างหน้าพุ่นแล้วครับตุ่มเฮา
น้ำไหลเนาะมีหมองใส่เนาะ
ครับผม ป้าเพิ่นก็อาศัยอยู่บ่ได้แล้วครับ น้ำตื้น เพิ่นออกมาเล่นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกมาลอยเล่นอยู่ครับ นี่ครับตุ่มเฮาว่างนี้แล้วครับพี่น้อง เป็นจังได
ไอเป็ดคะเจอแล้ว
คือได้อื้อโอ้แลนออกก็มีตัวนี้
เจอออกก็มี
ยังบ่ทันเข้าก็มีครับพี่น้อง
อึบ พูดอ้าย
โอ้ยทางนอกทางเงียงเงียงเงียงโอ้ย <laughs> ป้าบ่เท่าใดเนาะ
สอง แม่นจ้ะ ไอเป็ดขาลังนี่ เกือบได้สาม
สี่พู้นแหล้ว
บ่ <laughs> กำลังสิมา
ที่แล่นเขาทางในก็บ่เนาะ
แม่นจ้ะ
แล่นออกนอกครับ หลังหนึ่งครับพี่น้อง หัววังแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ จะเห็นลอยๆ
นี่ครับพี่น้อง มีตอดอันนั้นอยู่ครับ มีตอดโครงไก่อยู่ครับพี่ อ้าวอู้สองครับ
สอง
โอ้ยตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็ไปกัน
<laughs> ไอ้กังตัวหนึ่ง
แม่นจ้ะ ตกใจเบิดไอ้ แต่สองเนาะ
ครับผม
เปลี่ยนหมองไม้เปลี่ยนหมองไม้ อ้าวหมูไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนหมองเทไหมเนาะ
ครับผม
หลุดกันต่อจ้า
อยู่น้ำกันอีกครับอีก3หลังครับพี่น้องขึ้นไปถึงๆ นี่นะครับวังน้ำแต่เฮาใส่ถึงๆพุ่นเนาะ นี่ครับตุก แต่ว่ายังไปบ่ทันได้อยู่ครับ เห็นยังหรือบ่แม่ป้ามีน้ำติ้งเนาะ
อุ้ย
ใส่เลือกเติบครับ
ลงไปน้ำกัน
อ้าวติ้งแน่ครับอู้
อุ้ย เฮ้ยหลังนี่ เลิกกับบ่มีปัญหาอ้าย ใส่สวยพร้อม ปลาเนาะ
ปลาซิวเขาซั่นเด้ครับ
แม่นจ้ะ อุ้ย ต้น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  น่ะ
บ่ได้เทใส่กระตาซะบ่ หมูเบิดแล้วบ่
แล้ว หมดแล้ว ปูประทัดได้นี่เนาะ
ถ้าสั่นก็จับอันนั้นจับกระปูใส่กระตาก่อนทีละ
ปูตัวนี้บ่
บ่แล้วปูในหันดิ ใส่ถุงยางเลยก็ได้ ตัวถึงๆเพิ่นล่ะ พอเทได้แล้วบ่
เอ้ยหลัง อุ้ย
ปูเฮาปีนใส่กระตาคือเก่านะ
เจ็บกันเนาะ
กรีดแน่นอน
จ้ะ กรีดให้ไหม โอเค
ข้างหน้าพุ่นแล้วครับพี่น้องไปยากแน่เนาะ หินโคลงโคงเคงครับ ว่ามันอยู่นี่เลยแม่ป้ามี
เด้
เห็นแล้วบ่ โอ้พี่ <laughs> พี่ครับพี่น้อง
โอ้ยมือ
บ่เห็นหยังเลยบ่
หลุดไปน้ำกัน
เออ ไข่แน่ครับ
ปลาซิวเขาไอ้แปดขาไอ้กั้งผ่าน
ขึ้นมาถึงนี่ไข่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
มาหาหมองเทครับพี่น้อง
เอาเทมาจ้ะ พายุ น่ะ ห้วยสองผุดตัวอ้ายนี่
สองบ่
แม่นจ้ะเดี๋ยวเก็บเอา
เอาใส่นั่นเลยก็ได้ หลังสุดท้ายครับย่ามแล้วมาเทหมองวังหันแล้วเนาะ
เบิ่งสิรอบ่เขาวัดเขาว่าได้บ่ นั่น
อ้าวไข่อยู่ดอกครับ
ไข่อยู่ไข่อยู่ไอไปขาหนึ่ง
สองกับ ปูหินครับ
แม่นจ้ะ เขาทาอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
ราคาหน่อยนี่ เป็นใส่ แยง
ครับผมเฮาก็มาสรุปผลงานครับพี่น้องพาพี่น้อง มาใส่ตุ่มเนาะตุ่มปลากลางเว้นครับ
อ่ะ ถือประมาณนี่จ้ะพี่น้อง เหลือกระติกอยู่เนาะ
ครับผม
ก็สิเป็นปูเป็นปลาไหลจ้ะในถุงแยง แนมเบิ่งในกระติกจ้ะพี่น้องบ้าน
กระติกกับปลาซิวเขาปลากั่งเนาะ
จ้ะ
มีกระปูแน่ครับสุดทางลุม
หลังรองสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ตัวใหญ่ดีจ้ะ
อันนี้ก็สิเป็นเอียนเนาะกับกระปูที่แยกจับแยกออกมาแล้วครับพี่น้อง
ก็ถือว่ามาอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับผมครับผมมื้อนี้ก็ใส่ตุ่มปลาเนาะแม่ป้าหมี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ
ตุ่มเฮา19หลังจ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีเตียวเนาะ
ครับผม
หลังถึกหน่อยหลังถึกหลายจ้ะพี่น้องหลังในยุคโปก็มีจ้าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพอกันมื้อนี้ก็วันที่30ธันวาคม2568จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า